สวัสดีครับ Microflow ครับผม
สวัสดีครับ Fank Chillz ครับผม
ครับ เอ่อ Microflow ครับผม เป็นเด็กพิษณุโลกโดยกำเนิดครับผม เกิดโตที่พิษณุโลกเลย
ผม Fank Chillz ครับ มาจากเมืองพิษณุโลก เกิดอยู่ที่พิษณุโลกครับผม
จุดเริ่มต้นก็เคย เคยเขียนเพลงกับไอ้โฟกตั้งแต่ช่วงม.ปลายแล้วครับผม แล้วก็ทีนี้มีปัญหาชีวิต เอ่อ ก็เลยไปหาพวกไอ้โฟกครับผม ก็เลยทีนี้พอพวก พอเห็นพวกมันแรปแบบจริงจัง เออ เราส่วนตัวเราก็ชอบอยู่แล้ว ก็เลยแรปบ้าง
ตอนนั้นผมอายุสิบหกสิบเจ็ดอยู่ช่วงนี้ผมจำไม่ได้แต่น่าจะสิบหกสิบเจ็ดนี่แหละ ตอนนั้นผมรู้จักกับพวกพี่ของผมเนี่ยแหละ ผมก็จะไปเพื่อนๆจะมีที่อยู่ที่นึงคือเขาจะเรียกว่าหลังไนท์แล้วพี่ผมมาเปิดร้านตัดผมอยู่ ผมก็จะไปเลย ไปกับแก๊งผมอะนะ พอผมไปปุ๊บ ผมไปเจอแก๊งพวกพี่ พอดีว่าแก๊งพวกพี่เขาอะกลับมาจากกรุงเทพพอดีเลย ตอนนั้นอะผมรู้จักกับแรปครั้งแรกเลย เพราะว่าพวกพี่อะแม่งแรปด่ากันครับ แล้วผมแบบเฮ้ยโหแม่งมันแบบแม่งสนุกแบบสีสันแบบเฮฮา ตอนนั้นเลยผมเลยแบบ เลยมาเริ่มที่จะแรปเลยครับ
เข้า PIT'RAP ได้ยังไงก็นั่นแหละครับผม ด้วยปัญหาชีวิตก็เลยไปพึ่งใบบุญมันครับผม แล้วก็ได้รู้จัก PIT'RAP แล้วก็สมาชิกอีก ตอนนั้นมี สองสาม คน ก็เลยได้เข้าไปร่วม
ก่อนหน้านี้ผมก่อนที่จะมารู้จัก PIT'RAP นี่ผมก็ไปทำเพลงกับโจบิทมาก่อนครับ คือเขาเป็นเพื่อนผมตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วครับ เห็นเขาทำก็ผมก็เลยอยากไปให้เขาช่วยทำ แต่เรื่องเข้า PIT'RAP ได้ไงนี่ผมไปรู้จักเพื่อนคนนึงครับ ชื่อดาม่าไปแนะนำให้รู้จักโฟกคือตอนนั้นอะพวกโฟกกับม่าเนี่ยเขามีงานเล่นและทีเนี้ยคนไม่พอก็เลยเอาผมเข้าไปช่วย และนับตั้งแต่นั้นมาก็มีผลงานร่วมกันเลยครับ
ก็จะเน้นเป็นโอสคูซะส่วนใหญ่ แล้วก็เป็น พวกเนื้อหาเสพ เน้นที่ว่าเนื้อหาเป็นหลักครับ
ก็โอซาคูแน่นอนครับผม
อืม หลาย เยอะ <laughs> ส่วนใหญ่ก็ที่ฟัง ฟังฟังตอนนี้เลยก็จะเป็น เอ็ม เอฟ Doom Tyler The Creator Eminem ในไทยก็ โซโฟ พี ไนน์ ดี อีกคนที่ชอบก็เป็นพี่โอ๊ค เดโมนิก ครับผม ถ้าให้เลือกเป็นไอดอลคนเดียวเลยก็น่าจะเป็นพี่นุ้ยคนเลี้ยงแมวครับ
ไอดอลไอดอลของผมนี่อ่าจะเป็น เอ็น ดับเบิลยู เอ ครับ Eazy-E Tupac Nas แต่ถ้าเมืองไทยมันก็ต้องเป็น The Fullest ครับผม
สิ่งรอบกายครับผม ชอบ feel แล้วก็หลายอย่างมันลงตัวดี
อ่า Rap Fiction ครับ
ก็คิดว่าจะทำตัวเองให้เก่งเก่งกว่านี้แน่นอน แล้วก็อัลบั้มก็จะทำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะจะหมดแรงอะครับ <laughs> จนกว่าเสียงจะแหบ
เป้าหมายต่อจากนี้ผมก็จะแรปไปเรื่อยๆครับ เอาให้ทันเพื่อนนะครับ ฝาก อ่า เดี๋ยวตอนนี้จะมีเร็วๆนี้จะมีอัลบั้มครับ
งั้นก็ฝากอัลบั้มใหม่ของ PIT'RAP ด้วยนะครับผม Thailand Horror Story
Thailand Scott เฮ้ย ทุย
อัลบั้มแรกของผมกับวง
Thailand Horror ครับผม
เอ่อ ยังไงก็เดี๋ยวได้เห็นอะไรใหม่ๆ
อ่ารอชมติดตามกันได้เลยครับผม รับรองว่าอัลบั้มนี้เจ๋งและสุดสยองแน่นอนครับผม
แน่นอนครับผม เป็นอะไรที่วงไม่เคยทำมาก่อนครับ